สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ YouTube นะคะพลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวนะคะ สวัสดี FC น้องหลาทั่วโลกทั่วประเทศนำเด้อค่ะนะคะกำลังว่าสิออกไปหาข้าวกินค่ะนะคะกำลังว่าสิออกไปหาข้าวกินเดี๋ยวขอเว้าจักหน่อยนึงเนาะนะคะ เรื่องน้องหลาเนาะนะคะ เรื่องน้องโตโต้นะคะ เดี๋ยวพี่พลอยว่ามื้อนี้สิว่างบ่เนาะพี่พลอยตั้งใจไว้ว่ามื้อนี้ หาข้าวหาปลาให้ป๋ากินแล้ว หาของให้ป๋ากินแล้วพลอยก็จะว่าสิไลฟ์สดนะมื้อนี้สิไลฟ์ได้บ่เนาะนะคะโอ้ยสิมี FC เบิ่งบ่เนาะนี่คือไลฟ์สดนี่คือหายไปแต่โดนเนาะนะคะ พี่พลอยบ่ว่างเลยนะคะ ช่วงนี้พี่พลอยบ่ค่อยว่างเลยนะคะ ก็เลยบ่ได้ไลฟ์สดเนาะแต่ว่าน้องหลาก็รู้อยู่ก็คุยกับน้องหลาอยู่ค่ะนะคะ เมื่อวานนี้น้องหลาเพิ่นก็ทักมาหลังบ้านอยู่เนาะว่าแม่พ่อเป็นจั่งใดแด่จั่งซี้นะขอให้หายไวๆเด้ออิหยังประมาณนี้ก็คุยกันอยู่ประมาณนี้เนาะนะคะบ่ได้คุยกันอิหยังหลาย มีหยังก็คุยจั่งซี้ล่ะเนาะนะคะน้องหลาก็ทักมาอยู่นะคะแต่ก็น้องหลาบ่ทักมาพี่พลอยก็ทักไปหาน้องหลานะคะก็ทักไปหลังบ้านว่าเออน้องหลาโตโต้หลับบ่จั่งซั้นจั่งซี้นะคะ ตอนนี้น้องหลาก็พี่พลอยว่าพี่เบิ่งว่าน้องเขามีออร่าหลายๆเด้ล่ะค่ะนะคะ แล้วก็อย่าเว้าหลายเด้อนะคะ พวกที่ว่าว่านั่นน่ะนะคะ พี่พลอยสิเว้าให้ฟังจักหน่อยเนาะคนที่ว่าก็ซ่างเขาก็อยากว่าซ่างเขานะคะ ว่าเขาว่ามาเจ็บๆนะคะเขาว่าพ่อนิสานะคะพ่อนิสาหาเวลาไป ดูแลผัวเถอะว่าซั่นเดะ ผัวพี่พลอยน่ะบ่ต้องไปดูแลเขาดอกนะคะ เขาอยู่ดีอยู่นะคะก็เบิ่งดูแลการอาหารการกินเท่านั้นนะคะก็บ่มีอิหยังนะคะป๋านะคะเพิ่นก็ดีอยู่นะคะบ่ต้องไปดูแลเขาดอกนะคะ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นบ่สบายเราก็ต้องดูแลเขาสมัยก่อนน่ะนะเขาดูแลเรานะคะ เราบ่ได้ดูแลเขาเด้อนะคะ ไปไหนมาก็ซื้อแต่ข้าวแต่ของมาเว้าฮ้ายๆนะคะไอ้คนที่เม้นก็ได้ แต่ว่ามันเม้นพอมันเม้นมาแล้วนะคะ กลับไปหาคอมเมนต์ก็อีกเทื่อหนึ่งบ่เจอเด้อค่ะนะคะพอเปิดอ่านแล้วบ่เจอเด้อค่ะนะคะ สงสัยทางผู้หลักผู้ใหญ่ก็สิปิดกั้นเนาะการมองเห็นน่ะพี่พลอยว่านะ บ่เห็นคอมเมนต์มันเลยเพราะว่ามันว่ามาแฮงนะคะเว้ามาแฮงแฮงนะคะแต่พอนิสาเอาเวลาไปดูแลผัวเถอะนะคะไม่ต้องมาดูแลไอ้คนอย่างน้องหลาดอกว่าซั่นเด้โอ้มันว่าเจ็บค่ะนะคะก็ว่าเจ็บขนาดที่ว่าแบบว่าทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งยูทูบเขาน่ะ คิดว่านะ เขาบ่ให้เห็นเลย เขาบ่ให้เราอ่านเลยพออ่านแล้วก็คือผ่านเขาบ่ให้เขาไอ้พี่พลอยว่าสิเข้าไปตอบโต้เนาะสิเข้าไปตอบโต้ให้เจ็บๆเลยน่ะโอ๊ยไม่สิตอบโต้จั่งใดนะคะ เพราะว่าบ่เห็นมันแล้วนะคะ พี่พลอยว่าพี่พลอยสิเข้าไปตอบโต้เด้ว่าหาความเจ็บๆไปบอกเขาน่ะ ว่าจั่งซั้นเนาะ พอไปเบิ่งค้นหาจั่งใดก็บ่มีจั่งใดก็บ่มีหาบ่เจอค่ะนะคะ เขาบ่ให้เราเห็นเขาปิดกั้นเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นคำเว้าที่บ่ดี เป็นคำเว้าที่ว่าบ่สุภาพ เป็นคำเว้าว่าบ่ดีนะคะ เขาก็เลยบ่ให้เราเห็น เออ มันก็สบายใจไปอีกอย่างหนึ่งเด้อล่ะนะคะ เราบ่ต้องไปเห็นบ่ต้องไปรับรู้อิหยังเนาะนะคะ เขาอยากว่าอิหยังก็ให้เขาว่าไปเถอะน้องหลานะคะ ตอนนี้เพราะว่าลาวอย่างเดียวนะคะ น้องหล่าตอนนี้หน้าตาสดใสนะคะ เพราะว่าเพิ่งคลอดน้องโตโต้ออกมานะคะ แม่คำตูนก็ช่วยเลี้ยงอยู่บ้านนะคะ ส่วนแม่คำตูนก็เอ้ยนะคะ หลงหลานฮักหลานนะ ขนาดกลับไปบ้านแล้วมื้อเดียวก็ยังต้องมานะคะ เพิ่นก็คงสิคิดฮอดหลานเพิ่น แล้วอีกอย่างหนึ่งน้องหล่าก็ยังแบบว่ายังบ่แข็งแรงนะ น้องหล่าก็ยังดูแลน้องบ่ค่อยได้เนาะนะคะ ยังบ่ค่อยเป็น ยังเป็นแม่มือใหม่อยู่ซี้นะ น้องหล่าก็เป็นแม่มือใหม่อยู่ ก็ยังบ่ค่อยเข้าใจนะ แม่ตูนคำ แม่คำตูนเพิ่นก็มาเบิ่งหลานเพิ่นนะคะ มีหยังเพิ่นก็บอกกันประมาณนี้เนาะ ก็บ่ต้องเป็นห่วงดอก FC นะคะ บ่ต้องเป็นห่วงเด้อนะคะ การเลี้ยงน้องเลี้ยงอีหยังประมาณนี้เนาะ แต่ว่า FC ก็ยังอยู่กับน้องหล่าอยู่เนาะนะคะ เห็นเขาไปทักทายกันจังซั่นจังซี่ เวลาน้องหล่าไลฟ์สดเนาะ ประมาณนี้เนาะนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยไลฟ์สดนี่สิมีคนเข้ามาทักทายพี่พลอยบ่เนาะนะคะ เพราะว่าหายไปโดน แต่ว่าบ่เป็นหยังค่ะนะคะ ถ้าเดี๋ยวแต่พี่พลอยสิขึ้นไลฟ์สด ถ้าเกิดว่าถ้าพี่พลอยว่างมื้อนี้เนาะ ขึ้นไลฟ์สดสามคนก็สิขึ้นไลฟ์นะคะ <laughs> สามคนก็สิขึ้นไลฟ์เนาะนะคะ ว่าช่วงนี้จะว่าบ่ค่อยยุ่งเท่าใด ถามว่ายุ่งบ่ก็ยุ่งอยู่นะคะ เพราะว่าก็เบิ่งหาอาหารการกินให้ป๋านะคะ อีหยังก็ได้ที่ว่าเพิ่นแข็งแรงนะคะ พี่พลอยก็ดูแลเพิ่นอยู่ซี้ล่ะนะคะ หาอาหารการกินเฮ็ดจั่งซั้นเฮ็ดจั่งซี้นะคะ ก็ดูแลป๋านะคะ ว่าช่วงนี้งานก็บ่ได้ไปเฮ็ดแล้วนะคะ เพราะว่าบ่สามารถที่ไปเฮ็ดงานได้เลยช่วงนี้นะคะ ถ้าไปก็ไผสิดูแลป๋าล่ะ ไผจะหาอิหยังให้ป๋ากินล่ะ ไผสิหาข้าวหาปลาให้ป๋ากินล่ะนะคะ ประมาณนี้นะคะ พี่พลอยบ่สามารถไปเฮ็ดงานได้เลยช่วงนี้นะคะ พี่พลอยก็จะกลายว่าดูแลป๋าแล้ว ไปซื้อโน่นซื้อนี่กลับมา อีหยังกินข้าวกินปลาแล้วกลับมา ถ้าว่างพี่พลอยก็จะขึ้นไลฟ์เนาะนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยก็สิไป เขาสิขึ้นไลฟ์อยู่มื้อนี้นะคะ ถ้า FC เข้ามาก็บอกข่าวสารได้เด้อว่าเป็นจั่งใดแล้ว จั่งใดจั่งใดนะคะ เห็นว่าเบิ่งข่าว เข้าไปเบิ่งของช่องพ่ออองลีหน่อยหนึ่ง พ่ออองลีเพิ่นบอกว่า รู้สึกว่าน้องหล่าก็สิทำ MV ว่าซั่นเนาะ MV ที่ว่าเราเคยช่วยกันไปแล้วนะคะ เคยช่วยกับน้องหล่าไปแล้วเนาะ MV เพลงน้องหล่านี่แหละนะคะ แต่ว่าผู้ใดก็สิช่วยกันนะคะ ช่วยกันสนับสนุนเพลง MV ของน้องหล่าก็ช่วยกันไปเด้อค่ะนะคะ นะคะ พี่พลอยก็บ่ยากดอกนะคะ พี่พลอยบ่ยากดอก แต่ว่าบ่ขอเว้า ขี้คร้านเว้านะคะ เมื่อย <laughs> นะคะ แต่ผู้ใดจะสนับสนุน MV ของน้องหล่าเนาะนะคะ ก็ช่วยๆกันสนับสนุนไปคนละเล็กละน้อยก็ได้เนาะนะคะ ก็บ่ได้ว่ากัน ถ้าผู้ใดบ่ช่วยก็ได้ค่ะนะคะ บ่ได้บังคับเนาะนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยก็สิขึ้นไลฟ์อยู่ล่ะนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยสิขึ้นไลฟ์อยู่ เพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวจะออกไปซื้อของให้ป๋าสักหน้อยหนึ่งนะคะ ประมาณนั้นเนาะนะคะ แล้วเดี๋ยวพี่พลอยก็สิเข้ามานะคะ เดี๋ยวก็เฮ็ดคลิปเฮ็ดอีหยังแล้วสิขึ้นไลฟ์เด้อค่ะนะคะ FC นะคะ บ่ต้องห่วงเด้อค่ะนะคะ บ่ทิ้งบ่ปะน้องหล่าดอก ก็ขอบคุณ FC คือกันนะคะ ที่บ่ทิ้งบ่ปะน้องหล่าคือกันนะคะ ก็แปลกดีเนาะนะคะ เพราะว่าเวลาเห็นน้องหล่าไลฟ์สดนะคะ น้องหล่าไลฟ์สดนะคะ FC ก็เข้าไปอยู่เนาะนะคะ แล้วน้องหล่าตอนนี้หน้าตาสดใสค่ะ เพราะว่าคลอดน้องออกมาแล้ว พอคลอดน้องออกมาแล้วเนี่ย เลือดน่ะ เขาสิเปลี่ยนเลือดเนาะ เขาสิเปลี่ยนเลือด เลือดเนี่ยสิเปลี่ยนเลือดว่าเราหน้าตาเฮาสิขาว สิสด สิใส แล้วเวลาน้องหล่าแต่งหน้าน่ะมีออร่าหลายน้องหล่าเอ้ยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็พยายามลดเด้อน้องหล่านะคะ ลดหุ่นน้อยๆ เพราะว่า น้องหล่าเป็นคนที่ว่าตัวน้อยเนาะ ก็สิอวบๆ หน่อยหนึ่ง แต่ช่วงมีน้องเนาะ แต่บึดเดียวเดี๋ยวก็ลดได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเพลง เดี๋ยว MV มันสิบ่งาม <laughs> น้องหล่าสิถ่าย MV อยู่เนาะนะคะ ก็ลดหุ่นลดอีหยังประมาณนี้เนาะ ก็กินคือเก่าล่ะ แต่ว่าตอนนี้คนมันก็นะ น้องหล่าก็หาก็คลอดมาบ่กี่มื้อเนาะนะคะ เรามันก็สิมาจั่งใด รู้สึกว่าคลอดวันเดียวกับป๋าเข้าโรงพยาบาลเลยแหละนะคะ นี่ป๋าก็ออกจากโรงพยาบาล ป๋าอยู่โรงพยาบาล 10 มื้อนะคะ 10 มื้อ ป๋าก็หาก็ออกจากโรงพยาบาลมาได้ 4 มื้อนะคะ จะเป็นช่วงนั้นแหละนะคะ ช่วงนั้นแหละค่ะ น้องหล่าก็คลอดน้องมาบ่กี่มื้อนะคะ เห็นน้องหล่าแต่งหน้าแต่งตาเนาะ ไลฟ์สดแต่งหน้าแต่งตา หน้าตาสดใสค่ะนะคะ สดใส น้องหล่าก็คือเก่าเนาะนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ก็เห็นมีแบบว่าพ่ออองลีก็ไลฟ์สดอยู่ ป๋ารองไลฟ์สดอยู่ แม่ตุ๊ก็ยังไลฟ์สดอยู่เนาะนะคะ แม่ตุ๊เพิ่นก็จะอีกสไตล์หนึ่งนะคะ แม่ตุ๊นะคะ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ทิ้งลูกสาวเพิ่นดอกนะคะ แต่ว่าพี่พลอยเนี่ยบ่ได้ไลฟ์นะคะ แต่ว่าพลอยก็บ่ได้ทิ้ง เดี๋ยวมื้อนี้ล่ะนะคะ ถ้าว่างเนี่ยพี่พลอยสิขึ้นไลฟ์นะคะ FC นะคะ ถ้าเกิดจั่งใดเนาะนะคะ FC พี่พลอยก็ยังอยู่นะคะ ยังอยู่อยู่ ก็เวลาพี่พลอยลงคลิปนะ ลงคลิปอีหยังก็ตามแต่เพิ่นก็เข้ามาอยู่เนาะ เดี๋ยวพี่พลอยไลฟ์สดนี่อาจจะมีนะคะ FC เข้ามาทักมาทายเนาะนะคะ FC นะคะ เดี๋ยวพี่พลอยจะออกไปข้างนอกก่อนเด้อนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยเข้ามา แล้วก็ค่อยมาไลฟ์สดเนาะนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยบ่มีหยังดอกเนาะนะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอบคุณที่บ่ทิ้งบ่ปะ อย่าทิ้งอย่าปะกันเด้อค่ะนะคะ อยู่นำกันนี่ล่ะนะคะ สวัสดีค่ะ